ลองยัดดู อีดพอดีเด้
อืม
เอาบัดเอาเอาไปบัดนี้
พร้อมไป พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับผมเอาบัดนี้ยัด ชานวน
ชนวน
ไปขอให้ perfect ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับมาบาดนี้อยู่กับช่างแบงค์ค้ำฝาฟาด เพิ่นค่าย
ขัวขี้เหล็กครับขัวขี้เหล็ก
<laughs> ควายขี้เล็กอยู่นะครับผมมื้อนี้เฮ็ดหยังเมนู
เออไฟพะเนียงครับ หรือบอกไฟดอก
แกงพะแนง
ไฟพะเนียงไฟพะเนียง
ไฟพะเนียง
บงลงนี่บงลง
เป็นจังไดเป็นจังได
บงลง
แป้งมาโปะลงให้นะค่าไทยอยู่
เอาขามา
นี่ครับดูกับบ่าวแฟงผู้เก่าผู้เดิมนะครับผม
เอื้อโอ้ขาอ่อน
ข้าวอัน
เอาอันขามา มันนี่ขาอ่อนย่างคอยเบิ่งคลิปอยู่หัวลอยอย่าควางเลยว่ะ
มันไม่ขยับ
หัวลอยขาอ่อน
เอาครับมาบัดนี้อันนี้
เอาลงข้างๆกันนี่แหละ
แกงขี้เหล็กอยู่
เออ
เอาไปเฮ็ดหยังไฟพะเนียง
อืม
ขันผู้ใดบ่รู้นะครับผมว่าไฟพะเนียงบ่วะ
บอกไฟน่ะไฟพะเนียงหรือบอกไฟดอก
บอกไฟดอกนะครับผมเป็นจังไดกันนี่นะครับผมคลิปที่เฮ็ดกับไอ้ ช่างยิว เนื้อสีสั้นแหน่หน่อยนะครับผม
อันนี้มันบังไงครับบัดนี้ บังไงก็
อันนี้บางไงขนาดเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่วะสองนิ้วครึ่งบ่วะ
สองนิ้วครึ่ง
ประมาณสองนิ้วครึ่งมัน
ไอ้ใส่ขี้เหล็กกันว่าแล้วบัดนี้ก็เติมมันนี่ลงเขาเอิ้นอิหยังก็
มานักเรียน
เบาเทคนิคนะครับผม มาดมาด นี่ซุ่มเบิ่งเทคนิคก็สิขั้นเขียวผมมัน
อาชีพมันมาด้วยเด็ด
บ่
แม่นบ่ที่
เอาขั้นตอนนี้เราไก่ยังอีกบ่นี่
บัดนี้ก็สิไป ผสมมือ
ผสมมือ
อันนี้มันเย็นบัดนี้จังสินี่ถ่ายมันเย็นก่อน
เอานะครับผมเราจังสีผสมมือใส่จังเบิ่งขั้นตอนการผสมมือเลยก็ได้
แม่น
เอาครับผม เอาบาดนี้พี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการไอ้ผสมมือ ข้างล่างนี่แม่นางทานเตี่ย
แม่นกำลังอยู่บดทาน
บดทาน
แม่นครับ
เครื่องนี่เครื่องเครื่องอย่างเครื่องบดเตี่ย
เครื่องบด
ใส่บดทานโดยเฉพาะบ่
ได้ถึงกี่เกียร์ก็ได้
แม่นบ่คันเราใส่เครื่องปั่นบดได้บ่
บ่ได้ครับได้อยู่หรอกจำอยู่จ้าอันมันหมดไว้
<laughs> บดออกมาข้างล่างเตี่ยเอาคือบ่บด โอ้นี่เตี่ย
มันมันผิด
อันนี้เป็นขั้นตอนการเฮ็ดไอ้บั้งไฟพะเนียง
เฮ็ดมือ
ไฟพะเนียง อันนี้ขายบ่ขายบ่
อันไหน
นี่แหละคันลงหลังลงคลิปเรามันต้องมีคนซื้อแท้ล่ะ
บ่บ่บ่ขายอันนี้ขี้คร้านเฮ็ดอันนี้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
เฮ็ดเบิ่งซื่อ แต่ว่าคันผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมมายามมาได้นะครับผมที่บ้านไอ้บ้านกุดเชือกตำบลบ้านล้าน
เพื่อน
อำเภอพายืน
ไป
อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับผม
เจ้าไม่รู้ว่ะ ไปยืนเลย
บอกปกติไปไทยอยู่บนไงไม่ไปไทยอยู่เนี่ยหลงหลงหลง
ที่นี่พักหลังมาตอนนี้แล้วชิน
หลงหลง อำเภอบ้านไผ่นะครับผมคันที่เขามาหาสร้างแบง ก็เขามาได้
แต่ว่า
สาวๆท่านไหนอยากสีเจอท่าค้ำฝาฟาดกะ
เอาอีกแล้ว
เขามาได้
เราเนี่ยมันสั่งนั้นก็นั่นแม่หรอก ใต้คลิปพางบอกตอนนี้เอาปี
เอาละครับผมก็เขามาเอาไม่ใช่ที่อย่าง
บททานแล้วก็สิบทเกียร์
นะครับผมบดขี้เกียร์
บททานก่อน
เออนั่นแหละบดท่านบดขี้เกียร์แล้วกันยัง
ผสมเนาะ เดี๋ยวจะผสมให้เบิ่งเปิดสูตรได้เลยนี่
เปิดสูตร ยังนะ
เบิ่งทานกันเนาะละเอียดดีบ่
ใส่มาเบิ่งนะ
แม่นคือก่อนไงเถอะวะ โอ้ควนสูงเกินไป
อันนี้นี่คิดว่ามันสิติดบ่ หายแบบ
ยังก็
คิดว่าตอนจูมันสิติดดีบ่
ที่ตัว
มาเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนบดมาดเต็มอันนี้เฮ้ยยัง บดขี้เกียจ บอกบ่ถึงแค่แนว
แดดเดียกับบ่ถือจักเดีย
เอาขั้นตอนต่อไปบดขี้เกียจแล้วกับผสมเป็นบ่
แม่น
ผสมใส่บัง
ผสมก่อนยังเอาไปใส่ปะ
ผสมก่อนนะครับผมเราใส่บังใส่บังเดี๋ยว
ฟังมันบ่เดี๋ยว
บังอยู่ใส่อยู่ทางพุ่น เดี๋ยวจังเบิ่งนะครับผมบังคือดำเลยวะ
บ่ขาวเนาะ
บ่มันสะท้อนแสงบ่คือจังได นี่นะครับผมผู้ใดอยากสั่งซื้อกะ บ่ได้เฮ็ดพะนะเพิ่นว่า
เฮ็ดมือขายครับเฮ็ดแต่มือขาย
เฮ็ดแต่มือเออมือจักบาท
คุณทอดออกวะขายโลเท่าไรดีเฮาสองร้อยห้าสิบ
โลสองร้อยห้าสิบ เอาเพิ่นเว้าไปดาวมือโลละสองร้อยห้าสิบนะครับผม กับ เฟซบุ๊ก เพิ่นกับ มองนี่นะครับผมที่เดิม แอดมาได้
แต่ว่าอย่าอย่าอย่าแอดมาสอนเถอะ ขนาดฟังดีหน่อยนะ ไม่ไร
อ๋อแอดมาซื้อ ไม่แอดมาสอน
หัวบ่
เอานะครับผมจ้ำเมืองขั้นตอนการในบดไอ้ขี้เกียจ เอานี่ครับวันนี้บดขี้เกียจแล้วเหลือแต่ผสมนะเนาะ บดขี้เกียจแล้วกับผสมนะครับแล้ววันนี้กับพร้อมที่สิจูดเลย อัดเตะอัดใส่บังก่อน
ทีละมือตะไล เสียดมือตะไล
อันนี้วิธีเฮ็ดมือตะไลได้เด่น
มือตะไลมือมือตะไล
ใส่บังเดี๋ยวมาไป
เดี๋ยวไปเอาหน่อยเดี๋ยวผสม
ผสมมือแล้วก็ใส่บังเลยนะครับผมแล้วก็พร้อมจูดเลยจูดประมาณเวลา
คำคำ
หกโมงครึ่งตัวนี้คำหน้าหนาหนาวหกโมงครึ่งครับ
บดเอาแห้งเลย
เอาครับวันนี้ไปเบิ่งวิธีการผสมเลย
ผสมมือเดี๋ยวผสมมือ โอ้หอมชื่นใจ
เอาละครับเพิ่นกำลังดมกาวอยู่จังหวะนี้
แมนครับ
<laughs> อันนี้ขั้นตอนนี้ยังเนี่ย
ผสมมือ
อันอันนี้มันมันนี่ยัง
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลปลากินแห้งเลย
หอม
หอมจี
อืม
ปลาก็ยังกินเหล้าขาวนี่
บ่าบอคนละครั้ง
ใส่หลายปานใด
ใช่
มีสูตรตวงบ่เฮ้ยจังไดเฮ้ยว่าขาดคะแนนเอา
อืม ขาจะได้ตวงอยู่นี่ดิมันเหมือนตาดิ นี่ครับผสมมือตะไลเนี่ย
ผสมมือได้ป่ะนี่ เอา
เฮ็ดว่ายากครับผมเฮ็ดเป็น
ไผก็เอาได้แล้วเนาะ
อันนี้
ใส่ซีที่นะครับผม
สอง
สอง
โลละฝา
สี่ลบสอง
น้ำลายกูเย้ยลงมือ <laughs> แม่ง
<laughs> โคตรดูเรื่องว่ะ มือสูดน้ำลาย
เออนี่ละยังขัง ขึ้นดีแท้อันนี้ เหงือดไหลฮะผสมเลยนะมัน เฮ็ดอันนี้ให้มันเข้ากันก่อน
มนุษย์มนุษย์มนุษย์
โคเล่สิปงลง
คนคน จังสี่บ่
เนี่ย นี่แหละที่เห็นเห็นไหมมือตะไลมือดิบไม่ต้องขัวยากให้เสียเวลา
แล้วก็เอาไป มือดิบ
บดละเอียดแล้วมาผสมกันเลยเป็นมือ
อะไรเงี้ยนะ
สองกิโลอันนี้ท่านนะ พอดีค่ะกวน ต้องหันใส่พิษ ตวงไว้ผสมสามโลอันนี้ผสมครึ่งโลโลครึ่ง
ขันผู้ใดนะครับผมแบบอยากหู้รายละเอียดแบบเป๊ะๆกับเฟซ ไอ้วชิระแก้วคำขวัญนะครับผม คำคำฝาฟาด
คำทุกฟ้าเหมือนได้ก็ได้ เพื่อ
อ่ะ ผสมไปจนว่ามันนั่นเนาะแล้ววันนี้ก็ไป สิได้ผสมอย่างอีกบ่คือว่าอาจจะนั่นเลย
ผสมมันเอาไปผสมกับขี้เหล็ก
แล้วก็อัด
ไปผสมใส่กับขี้เหล็กกิโลหนึ่งหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
อันนี้หนึ่งกิโลเครื่องตัวเหล็กหนึ่งกิโล
อันนี้คือเฮ็ดให้มันละเอียดแม่นบ่นี่
เนี่ยเห็นเข้ากัน
เราจังอะ
มันละเอียดแล้วแต่ว่าเฮ็ดให้มันเข้ากันเสือนี่แห้ง
ต้องไปอัดใส่ขี้เกียจ
ยังแบบผสมกันใส่กับเหล็กแล้วสิอัดใส่บังไปจูดมัน
อืม ขั้นตอนก็มีประมาณนี้เลย
อืม
ต่อจานมา นี่นะครับผมกะ บดๆไปให้มันละเอียดที่สุดที่คิดว่าสิละเอียดได้นั่นล่ะ
แต่มันเข้ากันที่สุด มันละเอียดมันละเอียดแล้ว
เวลาประมาณเดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ ห้าโมงหรือเปล่า
แล้วก็อัดแล้วอัดว่าโดน เล็กแกนครับมีเป็นหรอเดี๋ยวจะดินเหนียวอยู่นะมัน
ห้าโมงบ่แฟน
สามโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งนะครับผม
อยู่ไทยบ่
เอาจะไปเบิ่งตอนผสมกับไอ้ขี้เหล็กนะครับผมเอา
ห้าน
เอาอันนี้เสียนะมันนี่ผสมเลยเดี๋ยวบัดนี้ ขี้เหล็กกับไอ้
มือ
มือเขาน้ำกันนะครับผม ผสมอันนี้เราก็อาใส่บ้องบังนี่เล่นบ่
แม่
บ้อง
บ้อง
<laughs> อาใส่บัง
ชา ของชาที่บ้อง
อาใส่บังนี่เลยนะครับผมแล้วบัดนี้ก็สี่จุดบาทนี่ เปอร์เซ็นต์คิดว่าเท่าไหร่
อันไหน
เปอร์เซ็นต์การแบบว่า ลงโตร้อยเปอร์เซ็นต์นี่สินะ
บอกว่ามันถือ
ไม่มีปัญหา คิดว่ามันสิดีบ่
จะ เด็ก
เฮ็ดหยังเนาะครับอาจารย์
หัวตัว
หันกล้องดีกว่า
ไอ้หัวเนาะ เอาความสะอาด
ช่วงนี้ได้เฮ็ดได้เพียบ่อาจารย์ตะไล
เฮ็ดน้อยๆอยู่มือนี่ก็ดี
สองมากไหมที่
ฮะ
ที่สองไม่หมอลำ ผู้ผิดดีความ
วันพุธนี่ก็จะเฮ็ดไป เปิดงานโรงเรียนกีฬาสี
เอาไอ้ยานเพิ่นมาสั่งบ่บัดล้านวิทย์
บ้าน งานวิสั่งสั่งมาตอน
เฮ้ยผมไปน้ำเด้อ
หืม
ผมไปน้ำ มื้อไหน วันที่เท่าไหร่ เว้ยเฮ้ยวันพุธได้ วันวันพุธได้ วันอังคารในเบิ่งหมอลำวันพุธก็มาไปต่อเลย
อิหยังเพิ่นสั่งดิ
หมอลำไหน
นั่นต้น
เพิ่นสั่งเด้แบง
ได้ก็
ผู้ยักลูกไงยัน
เดี๋ยวผมเปิดงานโรงเรียน
แต่ไรยักโลบัดนี่
ตะไลบังนึง
เฮ้ยคือแก้วไป ทำนี่ละเขากินกันเสมอนี่
เห็นนะครับผมกับผสมขี้เหล็กกับมือใส่น้ำกันนั่นสิแหละ ให้มันละเอียดนะครับละเอียดที่สุดแล้วบัดนี้ก็อัดใส่ บัง แล้วนี่ก็จุดเลย มีสำนันหรอตัว
ไปหาเหล็กแกนมากบัดเอาเรียบร้อยตีอัดบัด หาเหล็กแกนเหล็กเนาะ
เล็กแกน แบบได้เล็กแกน
แกนหางมันอยู่ดิเหล็กหูมันอยู่ดิ ขี้มหลอกกับอยู่ไทยผู้บัด
เอาละครับวันนี้อัดบังเสร็จแล้วนะครับผมนี่บังไฟพะเนียง ใส่เวลาเฮ็ดโดนเติบ สร้างแบบเหมือนขุดหู้อยู่นะครับผมนี่เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มสองทุ่มแล้วนี่ ขุดเลิกวันไหนนี่
จำบัง
จำบัง
แม่น
หันจำไม่ได้ล่ะ
บ่ได้ก็บังอันละจำให้
อ่าครับผมพูดให้มันจำบ้างนะครับผมอันคันว่าขุดได้บ่
บ่ได้ครับแค่มันแตกมันอันตราย
โอ้อันนี้กันแตก
แม่น แตกมามันก็สิได้ค่าดินอยู่มันก็สิบ่ได้ฟงไกลๆความหมาย
โอ้เวลาเดี๋ยวนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องคำแล้วทุ่มครึ่ง ไปได้จำไป
ห้ามจำครับ
นี่นะครับผมบังความยาวเท่าไหร่บัง
ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนนี่แหละ
ห้าสิบหกสิบเซน
อืม
มาเบิ่งครับผมบาทนี่ก็คิดว่าสิงามพอโตเลยล่ะไป
เพราะว่าบ่เพราะสูตรแรกเที่ยแรกลองเฮ็ดเบิ่งซื่อ
อันนี้สูตรแรกเล่นบ่นี่
เที่ยแรกพร้อมลองแม่น
เทียแรกพร้อม
เป็นจั่งใดก็ให้อภัยกันเด้อครับ
คันมีคนอยากเฮ็ดนำล่ะได้คือกัน
ก็ เดี๋ยวให้มันนี่ก่อนครับเดี๋ยวจั่งสิบอกวิธีเฮ็ด
แม่นเนาะ
ให้มันขึ้นดีให้มันงามก่อน
เลิกไป
เลิกจักหน่อยแล้ว
ใส่เริ่มได้แล้วโอ้เติบหนึ่งเลยเลยนะ
อืม
เอามาครับผมบัดนี้ พอหยัดลงไป
เดี๋ยว
เอา
เอาลงมาตั้งดู
เอาลองเลยเอา ใส่เวลาอัดประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเป็นไง
เดี๋ยวอีกนิดหน่อย
ท่านได้ไหมเนาะ
เนี่ย เอามา
มันท่านเลิกพ่อนะครับผมอีกจังหน่อยก่อน โอ้ยมันนี่ก็เฮียแตก
เบิดมื้อ
จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำ
ให้มันฮอด ให้มันฮอด
สองหมื่น
สองหมื่นนะครับรอบนี้
เดี๋ยวนี้หมื่นเดี๋ยวนี้หมื่นสาม
สองหมื่น อืม
อีกเจ็ดพัน sub เท่านั้นนะครับผมเท่านั้น
อันหมื่นเฮาได้ฉลองอยู่ในที่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะ
แม่น
อิหยังดู ช่วงนี้ฉลองก็อยากเฮ็ดอันใหญ่ๆเบิ่งครับฉลองก็ได้มันพอได้มีเงิน
แม่นถูกต้อง ท่านผู้ใดใจดีนะครับผมหรือจะเป็นไฟทางข้างนานาธรรมที่เฮาโปรโมทให้ตลอดกัด
สปอนเซอร์
อุดหนุนเฮาให้เฮามีเงินได้ไปไอ้
งานว่าว
ให้เฮาได้ไปงานว่าวบุรีรัมย์เด้อ
บุรีรัมย์
จังใดก็สามารถทักมาได้นะครับผมคันผู้ใดอยากสนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการ
เอออ้ายเห็นอันหนึ่งเพิ่นว่าสิส่งพลุมาให้เราอยู่เดะ
เออเออผมตอบแล้วผมตอบแล้ว
เออ
เออเพิ่น
บ่เพิ่นเพิ่นมันลองบอกเพิ่นว่าส่งมาในเครื่องรีมาจูดปีใหม่แล้วจูดให้เบิ่งมันสิ
แน่นอนเออเออแม่นเอามาเอามาช่วงปีใหม่พอดี
อืม
ของขวัญจากทางบ้านจุดช่วงปีใหม่นี่สิเนาะ แต่ลองยัดดู อีดพอดีเด้
อืม
เอาบัดถมเลย คันมีคนอยากเฮ็ดนำนะครับผมก็เอาเป็นว่าให้
ให้มันสำเร็จก่อนครับ บ่แม่นนี่อยากบอกอยู่ให้มัน
บ่ให้ คันอยากเฮ็ดก็ให้มีมีมีผู้ที่แบบรู้จักหน่อยนะครับผมให้พาเฮ็ด
แม่นครับ
คันเฮ็ดกันเองก็
ระวัง
เออระวังกันเอาห้ามบ่ได้ดอก
มันห้ามบ่ได้ครับ
เออซุมนี้ที่เขาอยากเฮ็ดก็ ระวังระวังกันเอา
ถ้าหมู่นี้ก็ย้านคือกันแต่ว่ามัก
แม่นใจมันใจมันรัก บ่าวแฟงเพิ่นน่ะกลับบ้าน
แม่นครับมันบ่สบาย
มันบ่สบายเจ็บท้อง เพิ่นเลยว่าเพิ่นสินอนอยู่บ้านนะนะกลับไปบ้านเอาก็เลยว่าเอาโอเคโอเค ฟังเดี๋ยวไปนี่
มื้ออื่นเขายังสิมาเก็บไผยังสิมาเก็บเอาบ้าง
อ่าโอเค
มันหอนเอาไปบ่ได้
อันนี้หน้าไปหน้าอาจารย์
บ่ใกล้ๆ
แกหน้าอาจารย์หน้าผู้ใดบ่รู้
หน้าเขาเจ้า
หน้าเขาเจ้า อากาสีแบบสร้างยู่กับบ่าวเต้หายนะครับช่วงนี้เพราะว่าสร้างยู่ไป
อัดเฟียง
อัดเฟียง บ่าวเต้ไปอัน เฮ็ดงานอบตเทศบาลเพิ่นนั่นล่ะขายปลาขายหยังนั่นล่ะติดงานเพิ่นเพิ่นก็คอยเบิ่งช่องอยู่นะครับผมเพิ่นก็เบิ่งตลอดแต่ว่าเพิ่นก็บ่มีเวลานะครับผม
อันนี้ซุ่มนี่บ่มีเวียกบ่มีงาน
แม่นเฮาสองคนบ่มีเวียกบ่มีงานได้อยู่ได้
มีอยู่ครับแต่ว่าก็หาเวลาว่างมันมีเวลาว่างจังได้เฮ็ด
แม่น เวลามีเบิดล่ะแต่ว่ามันก็ คนเฮาก็ใช้เวลาเฮ็ดงานคือกัน
แม่นส่วนตัว เอาพร้อมไป
มีเวลาส่วนตัวเอาเอาเลย
เข้าไปมา มันสิเด้อครับบ่อยากนี่มันเสียเวลาบ่กินกลับมา
เอาอยู่ข้างหลัง จกก่อนบ่อยู่ข้างหลังนี่อืมอืม
หลังไหน
เอ้ย
เอาติ ยกคิดหมอก
มันจกแดกกันทั้งเลยดูเอ้ย เอ้ย
เอา
เอาเอาไปป่ะนี่
พร้อมไป พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วนะครับผมเอาป่ะนี่ยัด ชานวน
ชนวน เอาเลยถอยออกไกลๆ
เอาเดี๋ยวจะผมได้ผมออกก่อนเอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งเลยครับ เอาครับบาทนี่มามาเบิ่ง เออ ไปเบียงในบาทนี่ สาม ไปคอยเพิ่มเฟกครับผมพี่น้อง ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์อยู่ไหน
แตกวะ
ฮัลโหล โอ้ยโอ้ยฝุ่นลงฝุ่นลง โอ้ย ฝุ่นลงฝุ่นลง
อ๋อ
สุดยอดของลำตัวครับพี่น้อง แต่ละคน
นั่นเห็นบ่ว่าแล้วเงยสิบ่ฝัง
เปิดไอ้แบงค์ไอ้มือนั่นหู้ดู
ว้าว คลิปนี้ผิดพลาดอย่างแรงเลย
เปิดใส่เบื้องหน้าดู
โอ้ตายตายตาย
โอ้พี่น้องอย่าเห็นน้ำเป็นเด็ดขาดนะครับผม
มันก็หิงามเลยนะช่วงแรกก็น่าขึ้นดีนะ
ปื้อตูม
มันเห็ดบังไงโหดบ่วะมันเห็ดหูหน่อยโหด
ขน ขนเสียขนเสีย อย่าเห็นน้ำเป็นเด็ดขาดนะครับผมอันตรายอย่างรุนแรง
ปานมันกำลังสิขึ้นงาม
โอ้
เห็นบ่นี่ขนาดฟังบักเลิก
เอาเอาละครับพี่น้องครับที่แรกว่าสีบ่ลงนะที่แรกว่ามันอันตรายพูดที่แรกว่าสิบ่ลงสิลบถิ่มนะได้เบิ่งไปเบิ่งมาเลยว่าเอ้ามันได้ถ่ายมาแล้วลงดีกว่านะก็เลยว่าเอ้าลงก็ลงว่าแต่ว่าก็อย่าไปเฮ็ดนำนะครับผมอันตรายแฮงครับมันคลิปเมื่อวานนี้นะครับผมก็สิลงมื้อแลงนี่ล่ะคันมักจังไดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ไว้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ